รายงานผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ มีเนื้อที่ 13 ไร่ 20 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ ได้แก่ บ้านท่าสมอ หมู่ที่ 4 และบ้านโคกสมบูรณ์ หมู่ที่ 10 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 จำนวนบุคลากรในสถานศึกษา ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา ปัจจุบันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ และสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน ดังนี้ 4 ต้อง คือ สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพของปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ สถานศึกษาต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา สถานศึกษาต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงานด้านต่างๆ สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำชุมชน 2 ไม่ คือ สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด สถานศึกษาไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียน นักศึกษาออกจากสถานศึกษา ให้นำไปบำบัด รักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ มาตรการ 5 ด้าน คือ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้ดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นผู้ดำเนินงาน ซึ่งยึดองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ มีแหล่งการเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อ ด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม โดยมีกลไกการขับเคลื่อนให้สัมฤทธิ์ผลในรูปแบบของการจัดองค์กรในห้องเรียน เป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง และทำการประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ เพื่อทราบจุดแข็งและจุดอ่อนของผู้เรียน ซึ่งสามารถช่วยเหลือครูในการคัดกรองปัญหา และให้ความช่วยเหลือผู้เรียนได้เบื้องต้น 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้ดำเนินการกับภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านโพสี บันทึกข้อตกลงร่วมกัน หากพบนักเรียนใช้สารเสพติด จะช่วยกันดูแลบำบัดรักษา จนให้นักเรียนมีสุขภาพดีเป็นปกติ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ต้องมีนโยบายและระยะเวลาที่สอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล และมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานป้องกันยาเสพติดทุกห้องเรียน ปีการศึกษา 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด โดยมีคณะกรรมการ แบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ในแต่ละระดับชั้นแบ่งเป็นสายงานดังนี้ ฝ่ายการเรียนมีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียนที่ต้องรับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือและให้คำแนะนำ ฝ่ายการงานมีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นภายในห้องเรียน ฝ่ายกิจกรรมมีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และจัดกิจกรรมที่เพื่อนๆสนใจ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อนหากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง นวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อนวัตกรรม นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ 3N Clean จุดประสงค์เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักถึงภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะวิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสา จิตสาธารณะ ต่อโรงเรียนและชุมชน เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีทักษะชีวิต และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงิน หรือระดับทอง หรือระดับเพชร จำนวน 6 แห่ง โรงเรียนบ้านท่าสมอโคกสมบูรณ์ ได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ MOU กับเครือข่ายคุณภาพม่วงบึงแก ในวันจันทร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนบ้านม่วงอาจโพสี คุรุราชวิชาคม ตำบลม่วง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จำนวน 5 โรงเรียน ประกอบด้วย 1. โรงเรียนบ้านม่วงอาจโพสี 2. โรงเรียนบ้านบัวขาว 3. โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ 4. โรงเรียนบ้านดงจงอาง 5. โรงเรียนบ้านเหมือดขาว 6. โรงเรียนบ้านยางเครือ ภาพรางวัลผลงานดีเด่น ด้านสถานศึกษา โล่รางวัล เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่า 50 คะแนน และมีคะแนนเฉลี่ยรวมเป็นอันดับหนึ่งจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รางวัลชนะเลิศ กีฬาวอลเลย์บอลหญิง การแข่งขันกีฬาประเพณีเยาวชนราชมุนีคัพ ด้านผู้บริหาร รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู อำเภอมหาชนะชัย ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ปีงบประมาณ 2567 รวมทั้งสิ้น 6 คน ด้านนักเรียน รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการทางคณิตศาสตร์ รางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71